แก ดูสิว่าเขารีโนเวทร้านเขาใหม่เนี่ยสวยงามมากเลยนะ
ใช่ค่ะคุณพี่โซฟาก็นอนสบายสบายค่ะ
สวยจังเลยอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยว่าแต่ว่าโซฟาชุดนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะแก เดี๋ยว ฮัลโหล อ้าวยายน้ำฝนเหรอ ว่าไงเอาสิมาสิมา มาเลยมาเลยเนี่ยฉันนั่งอยู่ที่ร้านกาแฟในชุมชนนี่แหละ มาเลยจ้ารออยู่นะบ๊ายบายจ้า
ใครจะมาใครจะไปคะคุณพี่
อ๋อเพื่อนฉันเขามาจากต่างจังหวัดแล้วเขาบอกว่าเขามาทำธุระในกรุงเทพแล้วก็มาเนี่ยแถวชุมชนเราฉันเลยบอกแวะมาหาฉันที่เนี่ยที่ร้านกาแฟก่อน
ร้านกาแฟเรา
ใช่ อ้าวมาพอดีเลย
อ่า
น้ำฝนเป็นยังไงบ้างไม่เจอกันนานมากเลียนั่งก่อนนั่งก่อน
สบายด ฉันนั่งนี่นะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
มันก็ร้อนน่ะแดดเมืองไทย
โอ้แต่ อ้าวแล้วนี่ เป็นไงมาไงสบายดีไหม
ก็สบายดี
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ แนะนำกันก่อนดีกว่านี่น้ำฝนเพื่อนฉันเองเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วแหละ
อาจ้าจ้า สวัสดีค่ะ
ส่วนเนี่ยยายกัญญาเป็นเจ้าของร้านขายของชำทางด้านนู้นน่ะ
ไว้ โอ้ย
อยู่กับกลุ่มสตรีในชุมชนนี่แหละ
กลุ่มสตรี
ไม่มีอะไรหรอก
อ่า
ว่าแต่เธอเถอะมาทำอะไรในกรุงเทพ
คือว่าฉันมาหางานทำมาจ้ะ
อ้าว แล้วงานที่โรงแรมเธอล่ะ
คือโรงแรมอ่ะกิจการเขาไม่ดีมาหลายปีแล้ว
อ๋อ
ตอนเนี้ย โรงแรมก็ปิดไปแล้วด้วย
ว้ายจริงเหรอ
แต่ส่วนสามีฉันนะ
อืม
เพิ่งถูกเล y off ไป
โอ้โห
ตอนนี้ก็เลยแยกย้ายกันทำมาหากินเขาได้งานที่นู่นน่ะระยอง
อืม
ฉันก็เลยต้องมาหางานทำที่กรุงเทพนี่แหละ
อ้าวแล้วตอนนี้เธอเอาเงินที่ไหนใช้อ่ะ
ฉันว่าฉันจะไปหากู้เงินนอกระบบอยู่ เพราะว่า ค่าเทอมลูกฉันก็กำลังจะมา แล้วเงินที่เหลืออยู่เนี่ยมันก็ไม่พออ่ะฉันก็คงจะต้องไป ลองหากู้เงินดูแหละ ทำไงได้
กัญญาเองค่ะก็เคยตกอยู่ในหัวอกเดียวคุณพี่ค่ะ กัญญาเคยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีรายได้มาก่อนค่ะหนี้สินนี่ เรียกว่าพรุงพรังอะค่ะ
อืม
แต่โชคดีค่ะที่มีพี่มารสีแล้วก็น้องๆเพื่อนๆในชุมชนนะคะพาเข้าร่วมกลุ่มให้เราสร้างรายได้อะค่ะ
โอ๊ยอะไรอู้ตกใจหมด
นึกออกแล้วค่ะพี่มาสี
อะไร
อย่างนี้ดีไหมคะเราให้พี่น้ำฝนเนี่ยเข้าร่วมกลุ่มทำกิฟต์ติดผมกับพวกเราดีไหมคะ
จริงด้วยสิ ตอนนี้เนี่ยนะ เธอมาทำงานกับฉันก่อนก็แล้วกัน ดีไหม <laughs> นี่เดี๋ยวแก้วตากำลังจะมาแล้วอะนั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักกับน้องอีกคนนึง
จ้ะ
พี่น้องแกตาสอนทำกิฟต์ค่ะผม
นี่จ้า น้องแก้วตาที่เป็นคนช่วยจัดตั้งกลุ่มสตรีของเราขึ้นมาจ้านี่พี่น้ำฝนเพื่อนพี่เองจ้าน้องแก้วตา
สวัสดีค่ะพี่น้ำฝน
สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วก็ไม่ใช่คนก่อตั้งอะไรแต่เพียงคนเดียวหรอกค่ะ พี่ๆก็ช่วยเหลือกันด้วยค่ะ
กลุ่มสตรีนี่ฟังดูเป็นทางการจังเลยนะคะ
อ้าวเหรอ
เออแต่ว่ากลุ่มสตรีนี่ทำอะไรบ้างอะคะ
เรื่องมันเริ่มจากที่ทางภาครัฐอะค่ะมีกองทุนอยู่กองทุนหนึ่งซึ่งอยากจะเข้ามาช่วยเหลือผู้หญิงอย่างเราๆนี่แหละค่ะ
อ่า
อืม
โดยการที่ให้ผู้หญิงเนี่ยได้กู้ยืมเงินไปเป็นเงินทุนตั้งต้นมีดอกเบี้ยที่ต่ำค่ะโดยการรวบรวมสมาชิกในชุมชนที่เป็นสตรีเนี่ยนะคะอย่างน้อย5คนค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ทำเรื่องเสนอโครงการทำอาชีพแล้วก็โครงการทำอาชีพถ้าผ่านแล้วเขาก็จะให้เงินทุนมากับเราใช่ไหมคะ
อืม
เราก็เป็นหนึ่งในกลุ่มสตรีที่ได้รับการช่วยเหลือจากกองทุนนี้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วมีกลุ่มสตรีแบบนี้ทั่วประเทศเลยค่ะ
ใช่ใช่
โหยดีจังเลยอ่ะ
แล้วตอนนี้ก็คือกำลังผลิตของพวกเราเนี่ยมันไม่มีแล้วเธอมันไม่พอออเดอร์มันเยอะมากดังนั้น
อืม
คุณพี่ก็เลยว่าจะขอเสนอให้พวกเราจ้างน้ำฝนเข้ามาเป็นหนึ่งในผู้ผลิตงานกิ๊บติดผมของเราทุกคนเห็นด้วยไหมจ๊ะ
เห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยค่ะ
ตอนหน้าเรามาติดตามกันต่อว่าสมาคมแม่บ้าน 2018 จะสามารถช่วยเหลือปัญหาว่างงานของเพื่อนมารสีได้หรือไม่ แต่เชื่อว่าเมื่อสตรีรวมพลังกันแล้ว สามารถช่วยกันแก้ไขปัญหาได้อย่างแน่นอนค่ะ พลังสตรีสร้างบทบาท สร้างคุณค่าชีวิต โดยกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กรมการพัฒนาชุมชน